แอบถามคุณหมอเลยเมื่อกี้ตกใจมากเอ่อค่าสายตาสั้นลบเก้าร้อยค่ะคุณหมอ
ครับ
อันนี้ถือว่าสูงมากเลยไหมคะ
รุนแรงค่ะ
<laughs> คุณหมอ
เห็นไหมคะจะสังเกตว่า gen ใหม่เนี่ยจะสั้นมากกว่า gen คุณพ่อ
อ๋อ
คุณพ่อสั้นห้าร้อยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
นี่พี่ๆน้องๆสั้นเกินคุณพ่อหมดเลย
ครับใช่
เพราะฉะนั้นก็ เอ่ออนาคตเนี่ยมีแต่เทรนด์ที่จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราถึงอยากที่จะชะลอสายตาสั้น
อืม
ให้มันน้อยค่ะด้วย
ใช
เป่ลี่ยนทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็มีตัวช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวช่วยเรื่องเลนส์
ใช
แล้วก็การรัก่ษาต่างๆ เพราะฉะนั้นพวกเราถึงได้ตื่นเต้นที่มีเลนส์อะไรใหม่ๆ
ใช่ หนูยังตกใจเลยค่ะลบเก้าร้อยนะคะโอ้โหพุ่งปี๊ดมาก
เก้าร้อยนี่เลนส์ของพี่ชายนี่คือหนาแบบหนาหนามากเลยครับ
<laughs> เหมือนเป็นแบบแทงแทงตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าหนาๆด้วยนะ
จริงๆหนาจริงๆโอ้โหหนาครับ
ใช่ใช่ทีนี้สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยเพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยพาน้องไปตรวจค่าสายตาหรือว่าอาจจะยังไม่เคยสังเกตพฤติกรรมน้องๆหรือว่าลูกๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นิดนึง
ครับอ๋อจริงๆ เท่าที่ประสบการณ์เนาะก็ก็อย่าพยายามดูใช้จอในในที่มืดนะฮะแล้วก็เอ่อเวลาใช้จอก็ต้องต้องมีช่วงเวลาจะไม่ใช้เวลานานเกินไปไม่ดีฮะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนเด็กๆเราอาจจะแบบพ่อแม่ยุ่งมากก็เลยไม่ได้มาเป็นห่วงเราในด้านนี้ก็เลยสายตาสั้นมาตั้งแต่ปสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็ฝากถึงทุกๆคนก็การการไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นหรือว่ามีปัญหาด้านสายตาเป็นอะไรที่มีช่วงมีถือว่าเป็นลำบากใช้ชีวิต
อือหือ อืม อืม
มากๆเหมือนกันเนาะอยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะฮะถ้านึกถึงการถนอมสายตานะให้นึกถึงโฮย่านะครับ
ใช่ ใช่นะคะลดมากนะคะแล้วก็อย่างคุณบี้เองก็มีการสังเกตพฤติกรรมน้องด้วยใช่ไหมคะว่าแบบเออมีพฤติกรรมการใช้ที่แบบจอใกล้ตามากเกินไปหรือเปล่า
ครับ คือเราเราตั้งกฎให้เขาอยู่แล้วนอกจากเขาทำการบ้านเราก็จะมีการใช้เวลาวันหนึ่งไม่เกินสองชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นดูทีวีหรือใช้
อืม
iPad นะฮะ
อ่าฮะ
จะเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะดีไหมฮะ
ดีไหม <laughs> เหมือนจะไม่เต็มใจนะคะเหมือนจะอยากเล่นมากกว่านั้นนะคะ
โอเค ครับผมเพราะจริงๆการบ้านในโรงเรียนมันก็ต้องใช้ใช้ทาง
ใช่ บ้าง
ทางมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเขาแต่จริงๆการการดูจอในโรงเรียนมันก็เยอะพอสมควรแล้วที่บ้านเราก็พยายามให้เขาพักสายตาบ้างก็ดีครับ
อืม อืมโอเคเปาเปาโอเคไหมคะวันละสองชั่วโมงโอเคไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะโอเคเลยวันนี้ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านผู้บริหารนะคะคุณบี้น้องเปาเปาแล้วก็คุณหมอด้วยนะคะเดี๋ยวก็เรียนเชิญถ่ายภาพด้านหน้าเวทีนะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะยิ้มกว้างๆเลยค่ะเย้วู้สุดยอดเลยนะคะวันนี้ถือว่าเรามาร่วมแสดงความยินดีนะคะกับ Product Launch Event กับ Hoya MiYOSMART กับเลนส์ที่จะชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กนะคะเอาละค่ะกล้องไหนยกมือได้เอากดไลค์นิดนึงค่ะ press like please thank you เย้สุดยอดไปเลยนะคะรางวัลการันตีมากมายนะคะเอาละค่ะทุกท่านเรียบร้อยไหมค เดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะ โดยทั้งนี้ โอเค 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 มีกล้องด้านหลังด้วยค่ะ โอเค the back camera กล้องให้ยกมือนิดนึงค่ะ จะได้โฟกัสถูกนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ Next we would like to present a token of appreciation เอาละค่ะทุกท่านขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเราที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ <laughs> ชอบการยิ้มของน้องเป่าเป่ามาก จริงใจสุดๆ เห็นฟันครบทุกซี่เลยค่ะลูก ขอบคุณมากค่ะ คนสวยอ่ะถ่ายรูปอีกหนึ่งรูปนะคะอ่ะมองกล้องโชว์น้องผึ้งหน่อยค่ะ เป่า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 อุ้มน้องผึ้งหน่อยแล้ว โอเค